สวัสดีครับผมตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับช่องซันลัมนะครับผมและเราก็อยู่กับแม่ค้าเจียเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับผมและเราก็มีกระสอบหนึ่งลูกนะครับเป็นกระสอบคัดหัวออนไลน์นะครับผมเนื่องจากตอนนี้พื้นที่ที่เราอยู่ครับติดสถานการณ์โควิด -19 ครับไม่สามารถไปเปิดคัดหัวกระสอบได้ฮะเพราะว่าโกดังไม่ให้เราเข้าไปเนาะแต่ทางโกดังอ่ะให้เราสามารถคัดหัวออนไลน์ได้นะครับผมและเราก็ได้โกดังที่ไว้วางใจนะครับผมแล้วก็ทำการเลือกกระสอบมา1กระสอบนะครับแล้วก็พี่เขาและพี่ที่ร้านก็เปิดกระสอบให้เราเนาะแล้วก็มูลค่าของกระสอบนี้นะมูลค่าของกระสอบนี้นะก็
ใช่
มีมูลค่า 2,500 บาทนะครับมีเสื้ออยู่ที่25 ตัวตกตัวละ100 บาทเรามาดูนะฮะคร่าวๆว่ามันมีอะไรบ้างอย่างแรกเลยเรามีทิ้งฟอยล์นะครับผมโอเคครับผมและเราก็จะไปเปิดกระสอบกันดูเลยนะครับผมว่ากระสอบหัวที่เราได้มาตอนนี้มันมีอะไรบ้าง เนาะเราก็ไม่รู้นะทางร้านเปิดภาพให้เราดูนะว่ามันมีอะไรแต่เราไม่อยากดูเราอยากมาเซอร์ไพรส์ทุกคนเราก็มาดูพร้อมกันนะครับผมไปเราไปเปิดกันเลย
อยากดูข้างหน้า เราจะบอกข้อมูลเกี่ยวกับการซื้อกระสอบก่อนนะคะอันดับแรกก็คือถ้าซื้อยกลูกจะตกอยู่ที่ประมาณ 3,900 บาทรวมส่งนะคะแต่ตอนนี้เราเปิดคัดหัวก่อนเราอยากได้หัวผ้าเราอยากได้วงเราก็เลยต้องทำการเปิดเขาเรียกว่าเปิดคัดหัวออนไลน์เนาะเปิดคัดหัวออนไลน์ค่ะแล้วเราก็ทำการทดลองมาหนึ่งกระสอบก่อนว่ามันจะออกดีไหมถ้าออกดีเราก็จะไปอุดหนุนเขาต่อแล้วเราก็ จะบอกอีกอย่างว่าส่วนใหญ่ที่เราเปิดอะเราเปิดได้แต่ป้ายโกนะคะกับอะไรนะ เทคอะไรอะ
ฮะ ดีเทค
แต่รีเทคจะเปิดแพงหน่อย
ใช่
อันเนี้ย 2,000 2,000 2,500ประมาณ
<laughs>
2,500 ได้25ตัวแต่ของรีเทคอะจะได้แค่20ตัว
ใช่
ป้ายหนึ่งที่เราสนใจก็คือเปิดป้ายเหี่ยวนะคะเดี๋ยวคลิปต่อไปเราอาจจะทำการเปิดป้ายเหี่ยวให้เพื่อนๆพี่ดูค่ะตอนนี้เราก็จะมาเปิดกระสอบนี้กันเลยค่ะว่ามันได้อะไรบ้างคือตอนนี้เราจะบอกก่อนนะคะว่าเราจะมารอลุ้นพร้อมกับทุกๆคนนะคะ พร้อมแล้วค่ะแต่ที่แน่ๆข้างหน้าเนี่ยน่าจะ ได้ไอคนที่เป็นแรปเปอร์แล้วก็พิงฟอยแต่ข้างในเราไม่เห็นนะคะว่าเราได้อะไรบ้าง ตัวแรก มันต้อง ข้างในมันต้องมีของดีแน่นอนค่ะทุกคน <laughs> แต่ตอนนี้พยายามแกะอยู่นะคะ
ตอนที่ไปรับกระสอบเจ้าของร้านบอกว่าบอลปังนะ <laughs> ไม่รู้ปังจริงปังเล่นหรือเปล่า
ใช่ เขาบอกว่ากระสอบเนี่ยออกเกือบออกดีทุกลูกก็เลยลองเปิดกระสอบนี้ดูค่ะ ตัวแรกก็แบบ ตัวแรกนี่ค่ะทุกคนตัวนี้ พิงฟอยค่ะแต่ว่าดูเหมือนจะไซส์เล็กไปหน่อย แล้วก็เป็นป้ายปั๊มคอนะคะตัวนี้น่าจะได้อยู่ประมาณ
เท่าไหร่
<laughs> น่าจะได้อยู่300มั้งหรือว่า
ไม่ขอดูหน่อย
500ไม่รู้อ่ะ
สกรีนยังสวยอยู่เลยนะ
ใช่ น่าจะราคาหลักร้อยนี่แหละตัวนี้นะ ก็สวยนะคะทุกคนตัวนี้เรามาดูตัวต่อไปเลยนะคะว่าเราได้อะไรบ้างอันนี้เป็นเสื้อธรรมดาค่ะเป็นน้องแมว เป็นป้ายนี้ค่ะ นี่ ไม่มีอะไรนะวิแต่ตัวนี้เป็นอันนี้หรือเปล่า
มวยปั้มนี่ใช่ไหม
มวยปั้มทุกคนมวยปั้มดูซิว่ามีป้ายไหม
<laughs>
ป้ายบิน <laughs> ป้ายบิน อ้ายเฮ้ยแต่ตอนนี้มีตำหนิด้วยนะทุกคนดู มีตำหนิด้วย
WE WF โอ้โหโคตรเก่าอ่ะตัวเนี้ย
น่าจะเป็นงานเก่าแต่ทุกคน ป้ายบินเราก็เลยไม่รู้ว่า อยู่ในช่วงไหนตัวนี้ค่ะไม่รู้จักอ่ะรู้จักกันไหมอ่ะ
เป็น อันนี้ก็ไม่รู้จักเหมือนกัน
นี่ทุกคนถ้าเกิดว่าทุกคนรู้จักตัวนี้นะทุกคนคอมเมนต์มาบอกได้นะคะหรือถ้าใครสนใจนะคะอย่าลืมนะคะ IG อะไรนะวินิดา
วิดา
อะไร
1 1998
วินิดา 1998นะคะ
นึก <laughs> ใช่
นี่ทุกคนตอนนี้ได้อยู่นะได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ จินสิทธิ์ใช่ไหมจินสิทธิ์
จินสิบบ้าอะไรมันคือเกม
อ๋อเหรอ <laughs> นึกว่าไดโนเสาร์ มันน่าจะได้เท่าไหร่อ่ะ
ไม่ถึงร้อยมั้ง
<laughs> แม่ค้าปัดน้ำตาแล้ว <laughs> ก็
แห้งเหี่ยวอ่ะ
เหี่ยวเฉา
ไม่ถึงร้อยหรอก
เฮ้ยแต่ตัวนี้อะไรเนี่ย
ลิเวอร์ อะไร
เหมือนวงหรือเปล่าหรือว่า
ลิเวอร์พูลเหรอเมืองมั้ง
เอ้ยลิเวอร์พูล
ใช่ เมืองเมืองเมือง
น่าจะเป็นเมืองเนาะ
เมือง
สวยอยู่นะทุกคนตัวนี้ ไป Fruit of the Loom ค่ะตัวนี้ น่าจะได้หลักร้อยอยู่ นี่อะไรเนี่ย <laughs> อะไรเนี่ย
อะไรไม่รู้ Nope. ไม่ใช่อะไรมันนะไม่ใช่ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลยเขาก็ได้กันอยู่นะแล้วไม่รู้ว่าของเรามีอะไรบ้างเรามาลุ้นกันทุกคนว่าเรา
เคยเห็นเนี่ยมีวงอยู่สองตัวนะ มีบน มีข้างบนกับด้านล่างเป็นที่เป็นปาดหน้าแค่นั้น
เออใช่
นี่เป็นเชฟการ์ตูน
ตูนใช่ไหม
ใช่การ์ตูน
ดูเอาเด้อ <laughs> มันก็จะมีแล้วมันก็จะมีดีบ้างกับ
พัง พินาศ
<laughs> นี่ทุกคนอะไรมันกะโหลกกะลากะโหลก
กะโหลกกะลาย
กะโหลกกะลา นี่โพนี่ ใครชอบการ์ตูนต้องติดตามนะคะทางเพจขายแน่นอน
อ่า
ใครชอบสายการ์ตูน นี่อะไร
เบสวงหรือเปล่า
นี่น่าจะเป็นวงนะทุกคนใครรู้จักวงนี้บอกเนาะ
อันนี้ก็ไม่รู้จัก
บอกแล้วค่ะป้ายนี้ด้วย ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะว่าเป็นวงไหมใครรู้คอมเมนต์ได้เลยนะคะบอก ให้ความรู้กัน
อันนี้ อันนี้วง
อันนี้วงค่ะจอห์นนี่แคท
จอห์นนี่แคท
ขายได้อยู่ค่ะขายได้อยู่ตอนนี้ตอนนั้นเราขายได้เท่าไหร่นะ
ร้อยเดียว
100 เดียว100 200
อันนี้เป็น คุณต้องไปรับใช้ชาติอะเออตอนสงครามโลกอะไรสักอย่างนั่นแหละ
ทหารหรือเปล่า
เออประมาณนั้นแต่นี่มัน
<laughs> ทหารหรือเปล่า
เหมือนล้อเลียนเอาเป็นแบบแก้วกาแฟไงไม่รู้ใช่ไหม
เหมือนล้อเลียนเนาะ นี่อะไร
คล้ายๆกับฟิงฟอยแต่มันไม่ใช่มันเป็นแพนด้า
แต่มันเป็นหมีแพนด้า
แพนด้าเฮีย
ป้ายอะไรก็ไม่รู้ค่ะ
ลายปั่นอ่ะเออ
นี่อันนี้อีกหนึ่งตัว ลุงอะไรคะ <laughs> นี่ลุงอะไร
ไม่รู้ว่าเหมือนหนังหรือเปล่า
น่าจะเป็นหนังหรือเปล่าไม่รู้อ่ะแต่ก็ได้อยู่ไม่ได้แย่นะ
น่าจะเป็นหนังมั้ง
ไม่ได้แย่แล้วก็ ไม่รู้ว่าจะดีไหมน่าจะเป็นลุงหรือเปล่า ใช่ไหม
อันนี้น่าจะเป็น
หนัง
ไม่ทราบอ่ะดีแกป ไม่รู้อ่ะลายมันมั้ง
ทุกคนเอาจริงๆเลยนะที่เปิดมาเนี่ยแทบจะไม่รู้จักเลย
ใช่
นอกจากแบบคนที่ดังๆจริงๆอะ
คือมันเหมือนอารมณ์ผ้าน้ำสองเลยนะ
เนาะ
เออ
แต่ก็แบบ
แบบไม่เปรี้ยงปังกับกระสอบก่อนพี่นั่นเฟนเดอร์งานป้ายนี่
เออใช่เฟเดอร์งานป้ายเฮ้ยทุกคนป้ายอะนี่เห็นไหม
ใช่ไหม เฟนเดอร์ อันนี้น่าจะได้สัก150มั้ง
น่าจะได้สัก150อยู่เนาะ
150 บาทน่าจะได้อยู่
โอเคโอเคงามด้วย
ขนาดปั๊มคอยังขายได้ประมาณ80
งามขนาด ตอนนั้นเราได้ limited ไม่ใช่หรอ
มั้งอันนี้หนังประมาณ120
เนี่ย
บาท
ทุกคนอันนี้เหมือนดิสนีย์เลยอะใช่ไหม <laughs> เหมือนดิสนีย์เลย
เจ้าหญิงเลย
ใช่ไหมเจ้าหญิงใช่ไหม
ใช่
เขาก็จะเป็นพวกงานแบรนด์
ไนกี้
ไนกี้นะคะไนกี้อะไรเนี่ย เก็บฟูเดสแต่จางมาก
เป็นวงใช่ไหม Grateful Dead
<laughs> ใช่เป็นวงทุกคนเป็นวงนะคะ
โอ้โห สกีนี่แบบ
โอ้ยถ้าเกิดว่าสกรีนมาดีนี่จะกรี๊ดให้แตกเลย
แทบจะไปแล้ว สกีนี่แทบไปแล้ว
<laughs> จะกินไปละนี่อะไรเนี่ย
อันนี้เพลงนี่
อันนี้เป็นชื่อเพลงหรือเปล่า
เป็นเพลงเป็น MV
เป็น
เพลง MV หนึ่งอะ
ใช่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 เคยเห็นอยู่ เคยดูอยู่เคยดูอยู่
มันนะเพลงเนี้ย
เฮ้ย
ต่อไปเป็นอะไร
เฮ้ยอะไรอะ
เกมเปล่า
อะไรอะ เฮ้ย ใช่ไหมเฮ้ยหรือว่าวงวะ หรือว่านักร้องวะ
เกมเปล่าเหมือนทหารเลย
ไม่รู้อะหรือเปล่า
น่าจะเป็นเกมมั้งเกมมันแหละ
น่าจะเป็นนะน่าจะเป็นเกม
เป็นปั๊มคอใช่ไหม
ใช่ปั๊มคอแต่จางด้วย จางด้วยทุกคนกระสอบนี้อาจจะแป๊ดนะคะ
เอาละทุกคนดูนะฮะกระสอบที่แล้วเราเปิดได้ใช่ไหมป้ายโกเหมือนกันนี่ก็ป้ายโกเหมือนกันนะไม่ใช่ว่า
ใช่ หมดแล้วค่ะตัวสุดท้ายเนี่ย
ใช่ไม่ใช่ว่ามันจะดีทุกกระสอบนะ
อันนี้คือแรปเปอร์ค่ะที่ชื่ออะไรนะบิกกี้บิกกี้
บิกกี้ บิกกี้แรปเปอร์บิก่กี้ที่
ใช
collab กับทูพักอ่ะคนเนี้ย
เออ
คนเสื้อตัวนี้น่าจะได้สัก 200
คนนี้เสียชีวิตไปแล้วใช่ไหม
ตายไปแล้วน่าจะได้สัก200ได้อยู่อะ
ตำนาน ทุกคนดูออเดอร์
ดูเอานะครับทุกคนไม่ใช่ว่าจะปังทุกกระสอบนะบางกระสอบก็เกลือนะฮะอันนี้เราเขาคัดหัวให้นะเพราะว่าเราไม่สามารถเข้าโกดังได้เนาะ
ใช่ทุกคนวันนี้นะคะสรุปนะคะวันนี้เราตัวที่โดดๆก็จะมีอยู่แค่2ตัวนะคะนอกนั้นก็พอขายได้นะคะ ถามว่าได้กำไรไหมอะ
น่าจะไม่ได้กำไรเยอะ
รอบนี้น่าจะแบบแค่พอทุนเนาะ
ใช่พอทุน
น่าจะแค่พอทุนค่ะ
แต่มันต้องใช้เวลานะ
เราก็แค่เปิดให้เพื่อนๆพี่ๆดูนะคะว่าบางกระสอบอะก็จะดังบ้างปังบ้างบางกระสอบก็แป๊ดบ้างนะคะทุกคนมันไม่ใช่ว่ามันจะดีทุกกระสอบนะคะก็อย่างที่เห็น <laughs> ก็อย่างที่เห็นเนี่ยแหละค่ะวันนี้เราก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะช่องสลาม